โอชารส โอสถไทย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำสองเมนูไว้ทานคู่กันค่ะ แรกข้าวผัดน้ำพริกกุ้งเสียบ ส่วนผสมตามนี้เลยค่ะ เมนูที่สองผัดข้าวโพดอ่อนหมูสับค่ะ สมุนไพรในน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ ก็จะมีหอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูแห้งค่ะ ผักที่เราจะใส่ในข้าวผัดนะคะ ก็จะมีข้าวโพดอ่อน ก้านคะน้า แล้วก็แครอทค่ะ ส่วนเมนูผัดผักนะคะ ก็จะมีข้าวโพดอ่อนกับต้นหอม เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำเมนูที่สองผัดข้าวโพดอ่อนหมูสับค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปทานคู่กันได้เลยค่ะ